สนับสนุนโดย ก่อนออกจากบ้านตรวจตราจราจรด้วย Google Map สนับสนุนการประหยัดพลังงานโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน
เอาล่ะคุณผู้ชมครับก่อนจากกันไปนะครับสรุปกันหน่อยว่าสภาพการจราจรตอนนี้ในกรุงเทพมหานครเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรารอสัญญาณจากสนขนะครับนี่ฟีดเข้ามาผ่านอินเทอร์เน็ตเลยบนแอป Google Map นะครับวันนี้นะครับจุดสังเกตนิดนึงก็คือวันนี้มีอุบัติเหตุนะครับที่ถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้านะครับก่อนถึงโรงแรมรามาการ์เด้นก็มีรถทัวร์รถเก๋งเฉี่ยวชนกันอยู่กีดขวางช่องด่วนเลนซ้ายพอสมควรทีเดียวนะสัญญาณฝั่งนี้ไม่มาเดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนตอนนี้ในเชิงในเมืองนะครับ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินี่ติดเยอะหน่อยและบนทางด่วนนะครับที่มาจากพระราม 9ยิงยาวมาเพื่อจะเลี้ยวซ้ายไปทางยมราชนะครับติดยาวเลยแต่ในวันนี้ใครจะลงยมราชติดเยอะหน่อยนะครับคุณผู้ชมส่วนอื่นๆนะครับวันนี้ที่แยกเพชรพระรามวันนี้สัญญาณจราจรเสียหายทั้งหมดนะครับทั้ง4ด้านเลยทีเดียวโปรดระมัดระวังนะครับเมื่อขับผ่านแยกดังกล่าวแต่ตรวจสอบจากสภาพการจราจรแล้วเขียวอยู่หลายฝั่งนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับแยกเพชรพระรามนะครับนี่มีไฟแดงอยู่นิดหน่อยเองนะครับตอนนี้ไฟสัญญาณเสียหมดนะครับทุกด้านเลยนะครับก็โปรดระมัดระวังในการขับขี่ด้วยนะครับยังไงก็อาจจะทำให้คล่องตัวมากขึ้น เรื่องนี้ปตท.ชวนตรวจสอบสภาพการจราจรก่อนออกเดินทางทุกครั้งเพื่อการประหยัดพลังงานอย่างยั่งยืนนะครับ
ช่วงนี้เชิญชวนกันหน่อยครับเชอรี่จ๋าคุณหนุ่ยจ๋าคุณผู้ชมครับก็เชิญชวนไปงานนี้เลยนะครับงานนางฟ้ามาขายของมือ
ค่ะ
นี่
สองซึ่ง
นะ
เชอรี่ไป
จัดโดย เชอรี่ไปใช่ไหมนางฟ้าคนนี้นะฮะซึ่งจัดโดยศูนย์สรรพสินค้าซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับถือว่าเป็นสวรรค์ของนักช้อปปิ้งสินค้าแบรนด์เนมนัดรวมตัวเฉพาะกิจเหล่าแอร์โฮสเตสดาราเซเลบมาเปิดร้านขายของร่วมกว่า300ร้านค้าให้เลือกช็อปสินค้ามือสองในราคาสุดช็อกอาทิกระเป๋า
ค่ะ <laughs>
Hermes Birkin Rose เจปัวสีชมพูอมส้ม
โอ้โห
โอ้คุณหายากนะราคาเต็มเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าแพงนะแต่ราคาพิเศษเหลือเพียง
ค่ะ
35,000 บาทนะครับนอกจากนี้ยังมีเสื้อผ้ารองเท้าเครื่องประดับน้ำหอมเครื่องสำอางและก็สารพัดของกินของใช้จากทั่วทุกมุมโลกมาให้เลือกช็อปกันแบบจุใจเพราะใครล่ะแอร์โฮสเตสมาขายเองสจ๊วตดาราเซเลบมาขายเองนะครับ
นางฟ้าคนไหนนะเอาคิทแคทชาเขียวมาค่ะ
ใช่ <laughs> นะ
อยากรู้จริงๆ
แต่บ้านเราหากินยากนะครับก็ในงานนางฟ้ามาขายของมือสองระหว่างวันที่ 19-21 มิถุนายนนี้ที่บริเวณลานน้ำพุชั้น 1 ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนสแควร์ถนนศรีนครินทร์นะ
โอ้โห
อืม
ครับ
ขอชมไอเดียคนจัดงานเลย
ค่ะ
ใช่
ไอเดียดีมาก
จัดต่อเนื่องมาหลายครั้งนะ
ไม่ไปดูของก็ไปดูคนขายแล้วครับ
สงสัยวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้เห็นทีคุณหนุ่ยจะไม่ว่างแล้วนะคะ
นะครับ <laughs> แต่เขาบอกว่าใช้มือเดียวขายเองขายถูกนะฮะแล้วของยังใหม่
ค่ะ
ว่ากันไป
อยู่เลยนะครับส่วนเชิญชวนกันหน่อยใครยิ้มสวยสวยครับตรงนี้ยิ้มสิแน่
เอาละ
นะครับจะเชิญชวนให้ถ่ายรูปพระจันทร์ยิ้มนะ
ค่ะ
ครับ
ครับเพราะค่ำคืนวันนี้ถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นี้จะเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติก็คือ
อืม
นี่
พระจันทร์ยิ้มหรือว่าดาวเคียงเดือน
ถ้าจำกันได้เมื่อปี 51 เกิดแล้วแล้วเราก็ประทับใจกันมากเลยถ่ายแบบนี้ไม่เอานะฮะถ่ายมือไหวไปนิดนึง
นี่ภาพปี 51 ครับ
<laughs> คุณผู้ชมใช้กล้องสมาร์ทโฟนหรือกล้อง DSLR ก็ได้อะไรก็แล้วแต่ละถ้าถ่ายแล้วอย่าลืมใส่แฮชแท็กไทยรัฐสกายนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไทยรัฐสกายจะขอเข้าไปส่องหน่อยว่าภาพคุณเนี่ยสวยที่สุดหรือเปล่าเราจะนำเอาภาพพระจันทร์ยิ้มของคุณมาออกอากาศในรายการชัดข่าวเที่ยงอ๋อ
ครับ ชัดทันข่าว ชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์ฮะซึ่งเป็นรายการที่ออก9
ชัดข่าว
โมงเช้าถึง 11 โมงเช้าใน
ใช่เลย
ค่ะ
วันพรุ่งนี้แล้วก็ในวันอาทิตย์ด้วยนะครับพระจันทร์ใครยิ้มสวยที่สุดนะฮะก็สามารถส่งมาได้เลยหรือว่าคุณจะส่งภาพตัวคุณเองที่ยิ้มแฉ่งมาด้วยก็ได้
เริ่มคืนนี้นะฮะแล้วก็คืนพรุ่งนี้นี่คุณพุทธนันท์บอกว่าจะเห็นชัดที่สุด
ใช่ครับ เห็นชัดที่สุดเพราะว่าองศาของพระจันทร์แล้วก็ดาวพฤหัสดาวศุกร์เนี่ยจะเห็นเป็นรอยยิ้ม
นี่
ค่ะ
คืนนี้พระจันทร์จะหน้าเบี้ยวนิดหนึ่ง
ครับ
พอพรุ่งนี้เนี่ยหน้าตรงเลย
หน้าตรง
อืม
และพอวันอาทิตย์นะหลุดไปเลย
ปากขึ้นไปอยู่ข้างบน
เป็นคนหน้าบึ้งเลยทีเดียวยังไงก็ติดตามกันนะครับ
ค่ะ
ครับวันนี้คุณเชอรี่แล้วก็คุณหนุ่ยพงศ์สุขรวมถึงผมและทีมงานลาคุณผู้ชมเลยครับเพราะหมดเวลาแล้วเจอกันใหม่วันจันทร์ 6 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ